สำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงการปฏิบัติการที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง ปฏิบัติตามกฎหมาย พร้อมขอโทษที่ตำรวจกระทำเกินกว่าเหตุในกรณีทุบรถของผู้ชุมนุม พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงว่าได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีชายชุดดำบนดาดฟ้ากระทรวงแรงงานและตำรวจทุบรถผู้ชุมนุมโดยระบุว่า ตำรวจบนดาดฟ้าเป็นการปฏิบัติการตามยุทธวิธีของตำรวจซึ่งมีเพียงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางเท่านั้น ส่วนที่ปรากฏตามคลิปวิดีโอตำรวจทุบรถ ก็ยืนยันว่าเป็นตำรวจจริงซึ่งต้องขอโทษที่ตำรวจกระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุแต่สถานการณ์ขณะนั้นตำรวจถูกกลุ่มผู้ชุมนุมใช้อาวุธปืนยิงใส่ด้วยความกดดันในขณะนั้นจึงต้องรุกไล่กลับกระทั่งเห็นผู้ชุมนุมหลบหนีเข้าไปในรถ ตำรวจบางส่วนจึงใช้โล่กระบองทุบรถโดยยืนยันว่าตำรวจไม่ได้มีอาวุธแต่อย่างใดพร้อมกับย้ำว่าการปฏิบัติการของตำรวจในวันดังกล่าวเป็นการปฏิบัติในที่ตั้งและจำเป็นต้องยับยั้งกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ให้เข้ามาขัดขวางการรับสมัครเลือกตั้ง ส่วนที่ชี้แจงให้ประชาชนรับทราบช้าก็เพราะต้องการ ก็เพราะต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนเสียก่อน ส่วนการจะดำเนินการอย่างไรกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ประกาศปิดกรุงเทพมหานครในวันที่ สิบสาม มกราคมนั้นจะมีการประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงเพื่อประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง
บางกรณีที่มีข่าวว่า ข้อมูลที่ออกไปนั้น ในส่วนสสไม่ตรงกันครับอันนี้ผมเรียนว่าจริงๆแล้วผมเรียนว่าคงไม่ใช่ครับนะครับ การออกไปของแต่ละจุดแต่ละประเด็นนั้นผมคิดว่าเจ้าที่ต้องไตร่ตรองครับเพราะเราเป็นหน่วยที่ต้องมีข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับเราคงจะตอบเลยทันทีไม่ได้ครับทุกครั้งที่ออกไปคือต้องตรวจสอบก่อนนะครับโดยข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจึงสามารถที่จะ อธิบายชี้แจงได้อาจจะดูอาจจะล่าช้าบ้างก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าบนพื้นฐานของการตอบเนี่ยต้องมีเหตุผลและก็มีหลักฐานซึ่งเรื่องนี้ผมได้ใช้ความรอบคอบนะครับตรวจสอบในเรื่องของกรรมการนะครับจนปรากฏชัดจึงออกมาชี้แจงนะครับ
ด้านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ชี้แจงขั้นตอนการปฏิบัติของตำรวจในวันจับสลากหมายเลขเลือกตั้งของพรรคการเมืองต่างๆว่าแก๊สน้ำตาชนิดขว้างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้นั้นไม่มีเสียงแต่อย่างใด ส่วนที่ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังตลอดเวลาในวันดังกล่าวนั้นเป็นเสียงประทัดยักษ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการว่าจ้างเด็กวัยรุ่นให้มาก่อเหตุความรุนแรง ทั้งนี้ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้เป็นผู้เริ่มใช้ความรุนแรงก่อนแต่เพียงต้องการที่จะรักษาสถานที่เท่านั้น ขณะที่พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบได้ชี้แจงประกอบคลิปวิดีโอและภาพแผนผังจำลองสถานที่เกิดเหตุกรณีการเสียชีวิตของตำรวจและผู้ชุมนุมจากเหตุปะทะกันวันดังกล่าวโดยยืนยันว่า จุดที่ตำรวจอยู่บนดาดฟ้าไม่สามารถมองเห็นทั้งสองคนได้เนื่องจากมีตึกสูงบังอยู่